เจ๊สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีกันบ่จ้า อันมาตำอิหยังก่อนล่ะตำอัน สิตำป่นปลาป่นปลาพี่น้องมามามาซอยข่อยตำป่นปลา อุ้ยเห็นบ่พริกแตกว่าอิหยังก่อนล่ะอัน อันนี้แม่จ้า เดี๋ยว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  อันมามามาซอยข่อยอันเฮ็ดตำป่นปลาจ้านี่ข่อยคั่วบักพริกแล้วแตกตุ๊บดีแล้วว่าแตกสนาข่อยสบายดีกันสุขุสุขคนเนาะจ้าเนาะ ข่อยก็สบายดีอยู่จ้า จังซี่ล่ะจ้าอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเร็วเร็ว ใส่จังหน่อยก่อน อัน สิป่นปลาพี่น้อง ป่นปลาสู้กินมาเด้อมาเด้อ ไปกันได้อยากกินเที่ยงพวกเจ้า ไปป่นปลาได้กินเที่ยง นึ่งข้าวเหนียว อันนี้ก็เลยสิความ นึ่งข้าวเหนียวนึ่งข้าวเหนียวป่นปลา ฮะ
November.
November what month?
Nine months ago.
โอ้ไอ้รูดนะ
You lose.
อัน ชิน่า where are you? Huh? You over there? Why you come here? Come here, darling. Come on. You stay with Papa, huh? I didn't know you stay with Papa. มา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  Yes, stay there, good girl. น้องหูจะควมหมาหน่อยข่อยมันไปอยู่ในห้องคอมนั้นพอมันข่อยกับบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไส ข่อยบ่ฮู้ว่ามันอยู่ไสจะได้อยู่ในพออยู่ในห้องคอมนั้นพอ มากินป่นปลาน้ำข่อยได้พี่น้องเด้อสุขุสุคน มันบอกให้นั่งหันมันก็นั่งมันจะควบคืออย่างนี้ อันไปเก็บบักพริกหลังสวนมาหละอยู่ในสวนหลังบ้านมาเห็นปะมาขั่วนี่ตำตำแหลกๆพี่น้อง ตำแหลกๆ เดี๋ยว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 เอานี่มาว่างเขาจะสิว่างหมดเลยพี่น้องเอ้ย ครอบครัวตัวอยู่คือว่า ยุ่งอยู่คนเดียวพี่น้องจะกินคนเดียวก็ยุ่งคนเดียวสิลวกผักนั่นไง Yeah, I know I do. Yeah. And
I'm gonna go. <coughs> I'm gonna go. Okay, take it back.
okay, okay. You have receipt, have everything, huh?
Where is it?
One minute. And
I'll get it, I'll get it, I'll get it.
no, no, no. In here you don't know where.
Even me don't know too because too many pocket.
Sorry ครับ sorry about the delay. One minute นะ
<laughs> ทีเลยอ่ะ ไปเลย
And the battery, battery low.
Everything in there. อันพ่อใหญ่เพิ่นสิไปอันโทรศัพท์เพิ่นไหมจ้ะโทรศัพท์เพิ่นนั่น เอาข่อยสิเอาหยังข่อยเอาหยังข่อยลืมเพิ่นบ่ โทรศัพท์พ่อใหญ่ อัน โทรศัพท์พ่อใหญ่มันเสียพี่น้อง หาพ่อแล้วมันเสียมันนี่ก็เลยสิให้เพิ่นไปซ่อมพอหาพ่อปุ๊บก็ให้เพิ่นไปซ่อมพอดีเลยอันบ่มีหยังหรอกจ้าอันตอนแรกนึกว่าแบตเตอรี่นึกว่าแบตเตอรี่มันนั่นบ่ทำงานที่ไหนได้มันเป็นนำโทรศัพท์ซื้อมาได้เก้าเดือนว่าซั่นว่าข่อยพนันกับพ่อใหญ่ ข่อยว่าแปดเดือนซั่นพ่อใหญ่ว่าข่อยว่าปีหนึ่งว่าซั่น บัดนี้มันเก้าเดือนพ่อใหญ่ก็ชนะ พนันกัน ปานเด็กน้อยเด้นี่เพิ่นก็สิไปนอกซิตี้ไปห้าง เอาไปบริษัทเนาะเอาโทรศัพท์ไปบริษัทเขาเพราะว่ามันรับประกันสองปีแม่จ้ะโทรศัพท์โนเกียยี่ห้อโนเกีย นึกว่าตอนแรกเป็นนักว่าแบตเตอรี่ก็บ่แม่นบัด นะ ตำไอ้นี่นำกันมันสุกแล้วบ่สุกแล้วสุกแล้วมั้งปลาข่อย อืมบ่ ปลาข่อยสุกแล้วพี่น้อง ปลาข่อยสุกแล้ว ว่าสิเทน้ำออกก็บ่เทดอก งุ่ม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 ซ่าๆอยู่หั่นน่ะนี่บ่ปลา ปลาเนี่ยงามบ่จ้ะ อัน ข้อยบ่ได้ซื้อปลานิลมาไงหมู่บอกว่าก็เอาปลาหยังปลาซาบะนี่ปลาซาบะเอามาป่น ปลาซาบะที่พ่อใหญ่เพิ่นนั่น กินกับพวกอัน อันเฟรนช์ฟรายกินกับพวกอัน ผักอีหยังของลาวนั่นน่ะสลัดของลาวนั่นน่ะก็เอามาป่นบัดนี้ แซ่บพี่น้องก็ป่นกินดูอยู่ ปลาหยังก็ป่นแซ่บกันเฮาคันเฮาเฮ็ดแซ่บ เห็นบ่ ข่อยบ่ต้มใส่น้ำปลาแดกเลยพี่น้องข่อยมีน้ำปลาแดกข่อยต้มไว้แล้วไง บ่ต้มใส่หยังสักอย่างต้มใส่น้ำเปล่าเฮานี่ล่ะจ้ะ มันกล้องข่อยดับอีกแล้วบ่ ข่อยไปอัน ไอ้อันไอ้อันเพิ่นเบิ่งกล้องให้ข่อยมื้อนี้ อันมื้อนี้ไปนอกซิตี้ที่ไปร้านซื้อกล้องที่กล้องที่พ่อใหญ่ซื้อให้น่ะ ให้เพิ่นเบิ่งให้ว่ามันเป็นหยังมันคืออั่น มันคือดาวน์โหลดโอ้มันคืออั่นเฮ็ดวิดีโอบ่ได้โดนว่าซั่นน่ะเพิ่นว่าอ๋อเจ้าบ่ได้เฮ็ดหม้องอัน movie ว่าซั่นว่าเจ้าไปเฮ็ดหม้องอื่นว่าซั่นว่าคันหม้อง movie นี่มันได้สี่ชั่วโมงพุ่นพี่น้องโอ้ยข่อยล่ะซะแม่นโง่คัก อย่าด่าข่อยเด้อพี่น้องข่อยโง่ อืมข่อยคุณนี่ปึกแม่พี่น้องบัดนี้ข่อยฮู้แล้วว่าเฮ็ด movie ยาวปานใดบัดนี้พอกลับมาจากบ้านบัดนี้พอเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดวิดีโออันนี้ข่อยเฮ็ดอันเก่าได้ว่าสิบเจ็ดนาทีนี่ มันนี้พอมาเฮ็ดวิดีโอที่ว่าได้สี่ชั่วโมงสิเฮ็ดวิดีโอเฮ็ดแล้วบัดนี้เอ้ามันก็เป็นภาพไหวๆบัดนี้แก้ว่าเป็นบัดนี้ภาพไหวงึดหลายโอ้ยก่อนละงึดแต่ของเขาจะได้แรงแก้ภาพไหวก่อนเฮ็ดจังไดเวลายางเวลานั้นนี่แม่ภาพมันไหวเลยพี่น้อง ก็เลยโอ้ยงึดหลาย มันคักซะมันแน่ซะ จะได้ปรับกล้องใหม่ มามาพี่น้องมากินอันนี้น้ำข่อยอย่าไปสนใจมันหลายเรื่องกล้องนะซามันเถอะเนาะพี่น้องเนาะ อือฮึได้ซ้ำใดก็เอาซ้ำนั่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะ ฮักกันไว้เด้อพี่น้องเด้อบ่ทาตามข่อยสุดยอดเลยเป็นตาแซ่บ ไปเลย มาคนออกหุยหุยนี่ผักเขาจัดไว้แล้วแต่ว่าเขามีผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งซื้อมา เห็นบ่ซื้อซื้อผักกวางตุ้งมาเห็นบ่เขาสิมาลวก ลวกกินกับป่นนี่แหละจ้ะ ลวกกินกับป่นนี่แหละ บัดนี้เขาสิเอาอัน เอาผงชูรสใส่ก่อน ตำแล้วแล้วเนาะหันก็ใส่แต่พริกกับกระเทียมแล้วจ้ะเนาะ สูตรดีๆแล้วพี่กล้องเขาตัดก่อนใส่แต่พริกกับกระเทียม พริกกับกระเทียมมัน ที่อันนั่นแหละจ้าที่ข่อยใส่ผงชูรสหน่อยหนึ่ง ไม่ต้องไปใส่ผงชูรส น้ำปลา ใส่หน่อยหนึ่ง อัน ที่ข่อยคั่วนะจ้าที่ข่อยย่างนะจ้าย่างในเตาแก๊สนะ มันคนนี่ก่อนมันอยู่มันมันนั่นฮ้อนมันฮ้อนก้นไหมจ้ามันบ่มันฮ้อนก้นบ่มันขอนก้นไหมจ้าบ่คนมันมาฮะจะนัวๆตักเลยไปชัวเลย มันไตยัวเยี่ยแล้วว่าไป น้องเอ้ย อีหยังอีกเนาะบัดนี้ ใส่บักนาวบ่พี่น้อง ใส่บักนาวมันสมจากน้อยนะเนาะพี่น้องเนาะเนาะ ใส่บักนาวมันสมจากน้อยโอ้ตายแซ่บ ให้กินดูอยู่พี่น้องแซ่บตามให้มันเข้ากันนัวๆก่อน มันให้แข็งๆไหมพี่น้องไหม เอาบักนาวใส่บักนาว บักนาวเขาคั้นไว้อย่างดีนะบักนาวเขาอยู่ใส่น้อบัดนี้คั้นไว้แล้ว บักนาวนี่ส่งตรงจากในสวนมาเลยสดๆร้อนๆเลยพี่น้องเอ้ย มันก็บ่สดร้อนๆหรอกที่ข่อยเอาอัน ใส่ตู้ช่องฟิตไว้นะจ้าเอามาบีบน้ำมัน ใส่ซ้อนซ้อนหาอีเมลนั่นล่ะ เห็นบ่ ใส่ไปใส่เพราะอย่าใส่เป็นหลายเนาะใส่เพราะมันเป็น สุ่มๆจักหน่อย ใส่หลายกับใส่สองช้อนคือว่าล่ะ แล้วแต่คนชอบคือว่าล่ะเนาะ เอาไปเก็บก่อน มาข่อยย้ายหม้องนอนมานอนหม้องนี้กูจะกว้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งอันนี้ก่อน แก๊สกับว่าปิด อ๋อ นี่จ้ะ ปิดแก๊สอันปิดแก๊สอันใหญ่ที่ที่สิลวกผักปิดแก๊สบัดนี้อันน้อยเปิดไว้พวกเจ้าเห็นบ่หลักฐานเห็นบ่ก็เขาก็เปิดแก๊สอันใหญ่เห็นหลักฐานเห็นความขี้ลืมของข่อยเป็นจังซี่พี่น้องเอ้ยเงืดหลาย สบายดีกันสุขุสุขคนนะจ๊ะเนาะ ข่อยก็สบายดีนี่แหละข่อยก็จังซี่ล่ะจ้ะปั๊มปั๊มเปื่อยเปื่อยคือจังพวกเจ้าเห็นนั่นล่ะจ้ะ จักว่าปั๊มจักว่าเปื่อยจักว่าเบลอจักว่าหยังบ่ฮู้เลยงานนี่ ตามมันก็จะสีทนได้คือว่า มันตำมันเข้ากันอีกก่อน ใส่ผักหน้าเพราะมันสมๆเนาะมันแข็งๆนะจ๊ะเนาะ มีแฟนคลับถามมาหลายอย่างเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่โอ้ข่อยยังบ่ได้เฮ็ดพวกเจ้าครบอยู่ให้เฮ็ดฮอดอีหยังก่อนกุ้ง ตำกุ้งสดอีหยังโอ้ตายตายตายข่อยสิเฮ็ดเป็นบ่เนาะตำกุ้งสดนี่เนาะเฮ็ดจังไดเนาะ บอกสูตรข่อยแหน่พี่น้อง ที่ว่ากุ้งสดตำป่นอีหยังน่ะแฟนคลับขอมา เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้เกิดมาในชีวิตข่อยก็ยังบ่เคยได้เคยกินอยู่พี่น้องสิให้ข่อยเฮ็ดก็สิลองเฮ็ดให้พวกเจ้าเอาบอกมา บอกสูตรข่อยมาแหน่เด้อเฮ็ดจังไดข่อยสิเฮ็ดให้ ซิมซิม อือพี่น้องเอ้ย เปิดสแมนแต่ อันนี้ไปเก็บ พอแล้วพอแล้ว เอ้ย มากินน้ำข่อยพี่น้อง มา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  สิควักใส่คุกก่อน บ่ บ่เห็นบ่เห็นบ่เห็นไหมอะไรมันแข็งเอาน้ำเทใส่แบบรุ่นจะเทใส่น้ำหลายหลายใส่ไหมก้อนอีแม่เพิ่นเฮ็ดให้กินเพิ่นใส่น้ำหลายหลายใส่น้ำเต็มถ้วยเพราะหยังฮู้บ่ลูกหลายคนแหม่พากันจ้ำหน้าจ้ำหลังมกบกซีนลินมดอิดมดอ่อนหลอดแหม่ มดอ่อนหลอดมดอีหลีอีหลอนี่ มันนี่ข่อยเฮ็ดกินผู้เดียวข่อยสิบ่ใส่น้ำหลายบ่เต็มนี่เลยบ่ ข่อยสิบ่ใส่น้ำหลายพี่น้องข่อยใส่อยู่แต่ว่าข่อยใส่บ่ให้มันแบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวบ่ให้มันแบบว่าแข็งๆจักหน่อย ก็น้ำอันนี้ก็น้ำที่ข่อยอัน น้ำที่ข่อยต้มปลาเนี่ยข่อยเทออกจากหน่อยมันข่อยใส่หมดเลยเห็นบ่โอเค อันนี้ออกจากข่อยบ่ใส่หลายไงข่อยเทที่ข่อยบ่เอาข่อยก็เททิ้ง อันนี้ข่อยเอาที่มันขอนๆอืม โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเลย จำเป๊ะ อืม เปิดนะ อู้เต็มถ้วยเลย ยอด ลูกหลานยังมาโกนให้อันอีแม่ได้ยินไอ้แฟนคลับอีแม่ได้ยินอายเพิ่น มันนอนโกนพี่น้องหมาน้อยข่อย อืม ได้ยินเสียงบ่โกนแห้งๆ เพิ่นน่ะอู้สุดยอดเสร็จแล้วว่าน้ำพริกข่อย น้ำพริกข่อยไว้นี่ก่อน อันนี้ ผักลวกได้บ่นี่ ลวกผักก่อนพี่น้อง ใส่ไปเลยนี่น้ำมันเดือดแล้ว แต่ละอันนี้บ่ได้ใส่ละ มีอีกมีอีก ใส่ไปเลยพี่น้อง เห็นบ่ น้ำเดือดแล้ว แซ่บแท้ ลวกผัก สุดยอดปิดฝาไว้จักหน่อยก่อน ข้าวสุกแล้วบ่ ข้าวสุกแล้วบ่ข้าวนี่ ยังยังยังจักหน่อยก่อน อีกจักหน่อยก่อน เอาอันเอานี่ใส่เครื่องล้างพี่น้อง ใส่เครื่องล้างเก็บตามมามาก่อนอันแป้งกาถามอัน อันย่ายถ้วยซ้ำเจ้าใส่เครื่องล้างนี่มันสิสะอาดโลสันนะอู้ยพี่น้องจักสะอาดว่าสะอาด เป็นน้ำห้อนนี่พี่น้องกดเคียงนี่น้ำห้อนใครเป็นต้มไก่จะเป็นโตพี่น้องพวกแกว่าสะอาดบ่อืมน้ำห้อนคักๆอีหลีอีหลอนี่กดเคียงว่าไหนหมุนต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 ุนเลยพี่น้องอีหลี อืมห้อนคักขนาดเด้ออืม ห้อนอีหลีอีหลอนี่คันเวลาใหม่ๆนี่คันมันเห็นใหม่ๆเปิดออกนี่อายห้วน หมดแล้ว ว่ามันอบไอน้ำพี่น้องเอ้ยมันห้อนห้อนคักห้อนแน่ห้อนอีหลีอีหลอห้อนกระดอกกระแดอืมมันบ่มันบ่ ร้อนสิอยู่ได้บ่ อืมแม่นบ่ล่ะเชื้อโรคที่มาจากทางต่างประเทศทางไหนทางไหนตายหมดพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่อันกองเข่าไป ผ้าสิแม่แฟนคลับถามว่าใส่ผ้าจังซี่มันบ่ติดผ้าบ่เข้าว่าซั่นบ่จ้าบ่ติดเนี่ยผ้าข่อย ซื้อมาจากพะเยาเนี่ยนี่ดอกคำใต้พะเยาเนี่ยนี่นี่ อีหลาซื้อมาให้ น้องแตงไทยซื้อมาให้ ไปซื้ออยู่อั่นตลาดอันไหมตลาดคลองถมไหมอืม ไปกับป้าเพิ่น ไปกับป้าเพิ่น เนี่ย มันบ่ติดพี่น้องใส่แล้วบัดนี้ คนทางเหนือเพิ่นสิเอาอันนี้ใส่กระติบข้าวใส่จังซี่ล่ะพี่น้องใส่จังซี่ล่ะ อืมใส่แล้วก็ปิดไว้มันสิบ่แห้งมันสิบ่แห้งมันสิอมความร้อนไว้โดนแต่ว่าคนทางเหนือส่วนมากเพิ่นสิบ่ค่อยใส่กระติบเนาะกระติบข้าวสิเพิ่นสิใส่แบบกระติบน้ำบ้านเฮาแหมจ้ะบ้านเฮาไปทงไปนาเอากระกระติกน้ำไปเนาะใส่น้ำแข็งใส่น้ำบ่บัดคนทางเหนือเพิ่นสิเอากระติกจังซั่นล่ะจ้ะมาใส่ข้าวมาใส่ผ้าก็ใส่ข้าวอุ่นได้หมดมื้ออุ่นได้หมดมื้ออีหลีจ้ะ อันนี้ข่อยสุกหรือยังวะนี่เนาะข้าแต่ว่า มันลวกผักมันต้มผัก โอ๊ยต้มผักพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ ต้มผักคักๆอีหลีเดี๋ยวบ่แม่นลวกพี่น้องต้ม ปิดแก๊สก่อนลืม พอแล้วถุงมือข่อยใส่เนาะบาดนี้ ถุงมืออยู่ไหนเนาะ ถุงมือคนละสีเด้ แล้ว สาวอึ่ง สาวอึ่งเมืองขอนแก่นพี่น้องเอ้ย มีความสุขหลายซะ ลวกผักให้เป็นลวกโดนนะพี่น้องว่าหันข่อยข่อยลืมข้าวข่อยว่าจะเว้าก็ลวกโดนในจังหวัดจ้ามันกับบ่มันกับบ่ยุ่มบ่หยังดอกจ้ามันกับบ่ยุ่มมันกับบ่ไอ้บ่เละดอกจ้า ผักกวางตุ้งผักกวางตุ้งลวกว่ามันดังกรุบกรุบแม่จ้าเดี๋ยวข่อยสิเอาอัน นี่เบิ่งเห็นบ่นี่นี่ นี่มันสิดังกรุบกรุบเวลาเขากินเนาะจ้าเนาะเวลาเขากินเขาก็ปอกลอกลอกหนังออกจากหน่อยหนึง เพราะมันแข็งไว้ฮ้อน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 เออเออเออ ว่าขีบเนาะกูนะ ข่อยกินเมื่อนี้ไม่ต้องมาว่อนข่อยเด้อพี่น้องเด้อกูนะ ผักข่อย เอาไว้ก่อน ไว้เท่านี้บ่ นี่มาเลย รอแต่ข้าวข้าวสุกก็ได้กินอ่ะพี่น้อง ข้าวสุกก็ได้กินแล้ว แล้วแล้วแล้ว ย่างห้นอยู่พี่น้องข่อยก็ได้ ด่าข่อยเด้อจ้าหักข่อยเด้อข่อยเป็นตาหักที่หยังนี่หักเด้อจ้าหักหักอย่าสั่งข่อยเด้อจ้าเด้ออย่าสั่งข่อยเด้อมันกล้องมันตัดแล้วบ่ เพิ่งตัดเด้อ